พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินงานทางด้านการพัฒนาท้องถิ่นจำนวน เก้าร้อยหกสิบสอง โครงการ ในพื้นที่ หกร้อยเก้าสิบหก หมู่บ้าน และอีก สามร้อยหก โรงเรียนของจังหวัดภูเก็ต พังงา และกระบี่โดยเป็นโครงการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ สี่ร้อยยี่สิบหก โครงการ ด้านสังคม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โครงการ ด้านสิ่งแวดล้อม ยี่สิบเก้า โครงการ และด้านการศึกษา สามร้อยแปดสิบหก โครงการ นอกจากนี้ยังได้รับฟังการบรรยายสรุปยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบบริหารการจัดการของมหาวิทยาลัยของแต่ละคณะในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏและแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ พร้อมทั้งรับฟังการนำเสนอผลงานโครงการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเป็นการส่วนตัว เกี่ยวกับการดำเนินการบริหารและงานกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพศักยภาพชีวิตของนักศึกษาด้วย ในตอนบ่ายองคมนตรีเดินทางลงพื้นที่ไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านลิพรใต้ ชุมชนบ้านลิพรใต้ หมู่ที่ ห้า ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต อาทิ โครงการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยว โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจฐานราก เพื่อให้ชุมชนมีรายได้เสริม พึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน